สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม วันนี้ อบต.ป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน โดยท่านนายกประกอบแสนทรงศิริพระเดชพระคุณเจ้าได้มาเป็นสักขีพยานพี่น้องชาว ตำบลป่ากลาง อำเภอปัวจังหวัดน่าน ได้ทำพิธี เติมน้ำลงดิน ซึ่งเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินขอให้หลุมนี้คือหลุมแรก หลุมปฐมฤกษ์แล้วจะขยายผล ธนาคารน้ำใต้ดินไม่ว่าจะเป็นระบบปิดกระจายทั่วเครือข่ายให้เต็มพื้นที่ ตามนาตามไร่ตามที่ดอยตามที่ลาดชันที่สูงเป็นระบบปิดกระจายทั่ว แล้วก็จะวางระบบเปิดซึ่งผมจะสร้างเครือข่ายให้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันโดยไม่ทิ้งให้กับพี่น้องชาว ป่ากลางนี้ไว้ข้างหลังให้ได้รับความชุ่มชื้นอย่างทั่วถึงอันนี้เป็นภาระที่ผมกับท่านนายกจะต้องประสานกันต่อไป ในโอกาสนี้นะครับ ขอให้พี่น้องได้แสดงพลัง เพื่อที่จะขยายผล ธนาคารน้ำใต้ดินให้เต็มป่ากลางพี่น้องชาวป่ากลางใช่โย ใช่โยใช่โย วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตดี ที่ต้นน้ำน่านนะครับมีท่านทั้งสองนายกครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงกลางพี่น้องท่านนายกสำรวยผัดผลจากอบจากอบต
เมืองจัง
เมืองจังกับอบต
ป่า
ป่ากลาง จะช่วยจะช่วยกันสร้างเครือข่ายธนาคารน้ำใต้ดินที่ต้นน้ำน่าน เพื่อเป็นสักขีพยาน จับมือกันครับนี่คือสักขีพยานต่อฟ้าต่อดินต่อ ต่อสื่อไอทีต่างๆซึ่งเราจะขยายเครือข่ายนี้ไป ให้ทั่วจังหวัดน่านนี้คือเกิดขึ้นแล้วครับสองอบตจากเมืองจังกับป่ากลางครับติดตามครับสวัสดีครับ